สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sky Asher Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปสุ่มกาชาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเพชรถึง สามร้อยห้าสิบเก้า Diamond Cube เลยนะครับ หลังจากที่คราวก่อนคลิปของเมื่อคืนนะครับ ผมสุ่มได้คิริโตะชุดอัศวินบูรณภาพไปแล้วนะครับ ได้มาหนึ่งตัวนะ แล้วก็อาวุธเนี่ยผมยังไม่ได้บอกผมน่าไปแลกอาวุธมานะครับ <laughs> ก็คือตอนเนี้ยผมได้เอาเจ้าคิริโตะเนี่ยไปเล่นอีเวนต์ล่าสุดแล้ว ปรากฏว่าคือผมอยากได้น้องโรนีเอมากเลย เพราะดูคิริโตะร่างนี้ได้แบบตีแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ Incarnate นั้นทะลุ Incarnate Charge ของบอสเลยนะ ถ้า Incarnate สูงเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละขึ้นไปนะครับ จะทำให้ความเสียหายของคิริโตะที่ใช้ Incarnate เนี่ยแรงยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวจะมาทวนคุณสมบัติแล้วก็ status เบื้องต้นของน้องโรนีก่อนนะครับ ว่าน้องมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ น้องเป็นตัวสาย support ขนาดแท้เลยนะ ก็คือ H Field ก็คือ Skill Heal นั่นเอง Heal Area and Thermal Field จะฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนๆทุกคนรวมไปถึง frontline แล้วก็ทีมข้างหลังด้วย ว่าง่ายก็คือทีมหลัก สี่ ตัว แล้วก็ทีมรองอีก สอง ตัวไว้สลับเปลี่ยนกันนะครับ แล้วเมื่อใช้ skill นี้เนี่ยเราก็จะได้เกจ Recollection Field ประเภทธาตุไฟ หนึ่ง ชาร์จ หนึ่ง stack นะครับ ต่อมาเป็น skill Assault นะ Sonic Leap and Grace A plus เป็นการโจมตีอ่าประเภทฟันอย่างรุนแรงใส่เป้าหมายเดี่ยวนะ และก็จะเพิ่มอัตรา Critical Damage ให้กับเพื่อนๆทุกคนในทีมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง turn เลยนะ ส่วน skill E อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะว่ามันเป็นของแถมก็คือเป็นการ buff break นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill Incarnate นะครับ Volcanic Rush นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะทำการฟาดแทงนะครับใส่เป้าหมายทุกตัว แล้วก็จะซ้ำในการโจมตีใส่เป้าหมายเดี่ยวซ้ำครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยจะรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า Recollection Field เนี่ยประเภทธาตุไฟเนี่ยมีมากกว่าสาม stack นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับการลุยอีเวนท์ที่มันยากๆ แล้วบอสเป็นธาตุลมนะ เพราะว่าคิริโตะเนี่ยเขาจะโจมตีแรงขึ้น แล้วก็ status ของเขาเนี่ยทั้งหินจินตนาการเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยเมื่อได้ต่อกรกับธาตุลมนะ ก็คือจะเหมาะกับการตบธาตุลมมากที่สุดเลยนะสองตัวนี้ แล้วก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นด้วยนะครับของโรนีเอเนี่ย เพราะว่าเนี่ยมี หินจินตนาการติดตัวของนางอ่ะก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อได้ต่อกรกับศัตรูประเภทธาตุลมนะ แล้วก็ใช้ skill Assault ใส่ ว่าง่ายคือเป็นกึ่ง sup กึ่ง damage ได้เลย เพราะว่านางก็ตีแรง พอตีแรงก็ support ให้เพื่อนโดยการ buff อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ พอใกล้ตายแล้วกด heal ได้ stack ด้วยนะครับ เอื้อกับเจ้าคิโตะตัวใหม่ตัวนี้มากสุดๆเลยนะครับ โอเค เพราะนั้นผมก็จะมายิง step ที่สองเพื่อหาน้องโรนิเอนะ เผื่อจะได้ เพราะว่าเมื่อวานดวง comeback แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าลุงบันเนี่ยจะเห็นดวงของผมอีกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไปกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยนะครับ ผมจะข้ามยูกิ สายชาร์จนะครับ เพราะว่าผมมองว่าน้องโรนิเอนั้นดูมีค่ามากกว่า
お待たせいたしました。
อันนี้ผมไม่รู้นะถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นด้วยก็สามารถแย้งผมได้นะครับ
何でもご案内いたし
เพราะว่า ผมน่ะ คิดว่าตัวที่ support ซึ่งกันและกัน ก็คือมันจะทำให้เป็น perfect team มากกว่า แล้วถึงแม้ว่าทีมธาตุไฟของผมมันจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็สามารถแก้ขัดได้ ขอแค่มีตัวใหม่ๆสักตัวนึงในทีมนะ แต่นี่มันต้องมีจริงๆนะครับ <laughs> อืม หน้าสุ่มวันนี้ผมก็เทาเลยนะ
かしこまりました。
ดูซิว่าจะมีบึ้มเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่านะครับ
System call。Generate Aerial Element。
มารอลุ้นกันนะ
Burst Element。
นิ่งเลยนะ <laughs> เอาแล้วไง ลุงบันบอกกลับมาแค่ครั้งเดียวพอ บึ้มหน่อยดิ โอ้ไม่บึ้มเลยนะ moment นี้กลับมาอีกแล้วนะครับ moment เกลือๆ ดูนะครับว่าจะได้ไหม คลาย <laughs> ไม่มี peak ๆเลยนะครับเนี่ยตอนเนี้ย เหมือนจะเกลือล้วน มีแค่สามดาว โอ้โห เป็น SAO Survivor มาเลยนะ สามดาวมาเกือบสิบตัวก็ไม่ว้าวเท่าสี่ดาวมาหนึ่งตัวแล้วผมบอกเลย มีแต่หน้าเดิมๆนะ <laughs> ถ้าพวกสามดาวเนี่ย โอ้โห สภาพนะครับ หนักพอสมควรเลย step ที่สองนะ นี่มันต้อนรับเราแค่ step แรกนี่หว่าเนี่ยลุงบัน คีริโตะมาด้วยนะ โอเค step สองนะ เกลี้ยง นะครับ อ่าไม่ได้นะใน step นี้ ก็ช่างมันตอนนี้เพชรผมใกล้จะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและ step สามลดราคาเหลือครึ่งราคานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ skip ไปถึงตอนที่เพชรผมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วจะจะมายิง step ที่สามหาน้องโรนิเอกันต่อนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชร Diamond Cube อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กล่องนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำการกดใน step ที่สามนะ คือ step นี้เนี่ยมาลดราคาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยห้าสิบเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตามสูตรของเขาอะเนาะ โอเค เราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะ ไปกันเลยครับผม ถ้าเราจะคาดหวังเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังกับการลดราคานะ เพราะว่าในเมื่อเต็มราคาเราไม่ได้หาอะไรเลยนะครับ เราก็ต้องมาโฟกัสที่ลดราคานี่แหละ ดูซิว่าจะมีอะไรพลิกๆให้ผมว้าวบ้างไหมนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ยังเป็นสีเทาเหมือนเดิมเลย ทุกคน ผมจะได้ป่าวะ ขอแค่บึ้มบึ้มหน่อยอะเออ
かしこまりました。
บึ้มอะ
System call。
บึ้มหน่อยเถอะนะ
Generate Aerial Element。
โอเปอเรเตอร์ บึ้มหน่อย
Burst Element。
โอ้ Burst Elemento บึ้มหน่อย บึ้ม บึ้มหน่อย บึ้ม อ๋อ เลื่อนหน่อยก็ได้ เลื่อน ซีดเลยนะ ผมนี่อยากกด skip มากเลย แต่ก็ยังอยากคุยกับทุกๆคนอยู่ คิบาโอ มาไหม คิบาโอจะมาไหมฮะ นี่เมื่อขนาดนี้แล้วอะ สองดำจะเกลื่อนกันขนาดนี้เนี่ย โอ้โห แต่หน้าตาแต่ละคนคือแบบ เก๋าเกมจะจัดสองดาวล้วนเลยมั้งเนี่ย ไม่น่าพูดเลย วาโลมาเลย วาโล นี่ไงคิบาโอ นึกว่าจะไม่มาเขาแล้วนะ เอาไซครบนะ <laughs> เออ SAO Survival ของจริงไงคนนี้ อือหือ มา มีอะไรอีกไหม รออยู่ รอชมนี่แหละ สุดยอด สาม step นะ แห้งหมดเลย ได้แค่ step เดียวเจ้าคิริโตะนะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้เลยเลยนะครับ step สองกับสาม จะกดหาน้องโรเอธาตุไฟนะ นะ กลับมาเล่นก็ อย่างน้อยมันก็ให้ใน step แรกนะ ผมก็ยังมีกระจิตกระใจจะกลับมาเล่นและมีกระจิตกระใจจะทำคลิปอยู่ คือความจริงอะต่อให้ผมไม่ได้คลิปนั้น ผมก็อยากกลับมาทำนะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ย ก็คงคิดถึงผมเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ผมกลับมาเล่นเกมนี้นะ คือผมก็ไม่อยากเลิกเล่นหรอก แต่เนื่องจากธุระอะไรต่างๆของผมด้วย และยิ่งผนวกกับการที่ผมเกลือหนักๆเนี่ยมันทำให้ผมเซ็ง และผมขี้เกียจเติมตังค์เว้ย เพราะเกมนี้เรทราคามันอ้างอิงจากเงินหน่วยเงินญี่ปุ่นนะทุกคน มันก็จะแพงหน่อยนะครับ ไม่คุ้มกับการที่กดไปแล้วก็เกลือ ผมคิดว่าเอาเงินกองนั้นไปซื้ออะไรที่มันจับต้องได้นอกเกมน่าจะ work กว่า ผมคิดแค่นั้นนะครับ ถามว่าเล่นต่อไหมเล่นต่อนะครับ ก็ยังคิดถูกที่ไม่ปล่อยขายแบบ ใจ ใจเด็ดๆไปเลยที่แบบว่าเออผมจะตัดพอแล้วขายห้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาเล่นเหมือนเดิม ยังไม่ขายนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ รอจนแบบมันสุดทางผมจริงๆนะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการตามหาน้องโรนีเอนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเกลือๆอย่างเงี้ยผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับช่องผม Sky Archer Studio นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมไม่ว่าจะเป็นเกม แนะนำอนิเมะ รีวิวอนิเมะ หรือจะเป็นพอดแคสต์ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะมีอีกนะครับสำหรับโปรเจกต์ SAOARS นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าเนสวัสดีครับ